ไปร้องมาหลายหน่วยงานแล้วไม่คืบเลยนะครับเป็นความอัดอั้นตันใจครับมาร้องขอความเป็นธรรมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI หลังชาวบ้านทั่วประเทศกว่า100 คนถูกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเบี้ยวเงินค่าฌาปนกิจบางคนเกือบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว
ค่ะ
มันเครียดจริงๆนะคุณผู้ชมของแบบนี้เนี่ยนะครับไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกสูญเสียญาติก็สูญเสียไปแล้วตอนเป็นอยู่หวังว่าพอเราตายไปเนี่ยจะไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานหวังว่าจะมีเงินสักก้อนมาเป็นค่าฌาปนกิจเนี่ยนะครับเสียหายหลักหมื่นล้านบาทเลยนะครับคือไม่ยอมจ่ายเงินทั้งเงินคนเป็นและเงินคนตายและสมาคมที่ว่าเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี
อืม
2550 ครับหรือว่าสัก 18 ปีที่แล้วอ่ะสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมแล้วถามว่าทำไมมูลค่าความเสียหายหลักหมื่นล้านบาทจะไม่ถึงหมื่นล้านบาทได้ยังไงอะครับคนตายไปเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
4,800 คน ยังไม่ได้เงินเลย
อืม
คนหนึ่งประมาณ 200,000 บาทนะครับแล้วไหนจะมีค่าสมาชิกค่าสมัครค่ารายเดือนอีกเนี่ยนะครับมูลค่ามหาศาลจริงๆซึ่งตามเงื่อนไขถ้าเกิดสมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงินฌาปนกิจ 200,000 บาทบวกเงินเก็บที่จ่ายทุกเดือนแต่ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปมีผู้เสียชีวิตกว่า 4,800 คน ยังไม่ได้รับเงินเลยเฉพาะตัวเลขนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 960 ล้านบาทแล้วยังไม่นับคนจ่ายเงินไม่ครบถูกตัดออกจากสมาคมไปแล้วคนที่มีชีวิตอยู่อีกกว่า 45,000 คนเม็ดเงินค่อนข้างสูงมากๆเลยครับ
คือแต่ละคนนะเอาตอนที่ค่าสมัครก่อนก็จะต้องเสียค่าสมัครตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 30,000 บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้สมัครด้วยและต้องส่งรายเดือนอีก400 400 400 บาทแบบนี้ส่วนความผิดปกติชาวบ้านบอกว่ารู้มาตั้งแต่ปี 63 และเพราะไปขอรับเงินกองทุนคือบางคนไปขอรับได้ช้าบางคนอย่าว่าได้ช้าเลยคุณผู้ชมไม่ได้รับเลยสมาคมก็ชี้แจงไม่ได้ว่าอ้าวแล้วเงินที่สมาชิกเขาส่งไปอ่ะไปเก็บอยู่ที่ไหนอยู่ในบัญชีใครพอสมาชิกรู้ข่าวก็มาทวงถามมากขึ้นเรื่อยๆก่อนเนี่ยค่ะรวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจผลก็คืออัยการสั่งไม่ฟ้อง
โอ้เนี่ยวันนี้ไปร้องกับ
โอ้
DSI แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องจับตาดูว่าทาง DSI จะพิจารณารับเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน